สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เป็นความดีใจที่ว่า จะพามาชม ดอกกล้วยไม้ดินนะคะ เห็นไหมเอ่ยตาดา จริงๆน้องบานมานานแล้วด้วยนะ แต่ว่าเราเพิ่งเห็นทุกคน นี่นะคะ น้องคือกล้วยไม้ดินนั่นเอง เขามีสองดอกนะทุกคน แต่เราไม่เห็นนะ เราเพิ่งเห็น อันนี้เป็นกล้วยไม้ดินที่ได้มาปลูก เอามาปลูกจากบ้านแม่นะคะ ตั้งแต่แม่เรามีชีวิตอยู่จนตอนนี้แม่เราไปสวรรค์แล้วนะคะ ปลูกมา 10 ปี เพิ่งจะบาน เพิ่งจะได้เห็นดอกของน้องเขานะทุกคน นี่นะคะ สวยมากเลย คุ้มค่ากับช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เห็นไหม สวยมากเลยทุกคน กล้วยไม้ดินนะคะ อันนี้คือลำต้นของเขา อุ้ย นี่ต้นของเขานะคะ เขาอยู่ใต้ต้นแก้วนะทุกคน นี่นะคะ จะรกนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีชัดๆนะคะ นี่นะ สวยมากเลย Welcome to the world นะ